น้องจ๋า ว่าหามอะไร น้องไปวิ่งชนโต๊ะเหรอ แล้วโต๊ะมันร้องไห้ไหม ฮะ
อ่ะ
ไม่ เสียงรถพ่อก๊อฟมา ใช่ไหม
เสียงรถกอล์ฟมาบินตามอ่ะ
เลยร้องไห้เลย
ว่า
วิ่งไปชนโต๊ะเลย
ไปชนโต๊ะดูเลยอ่ะ
<laughs>
ดูก็ดู
โต๊ะนี่ไม่รู้เรื่องเลยเนาะ น้องจ๋า หัวน้องเป็นอะไรคะ
ก็
เป็น เป็นอะไรคะ
เป็นชนโต๊ะ
เป็นชนโต๊ะ
เป็นเดินไม่
แล้วน้องไปชนทำไม
อะ ชนกันนายอ่ะ
ฮะ
ได้ยินเสียงพ่อกอล์ฟอ่ะ ได้ได้ยินเสียงรถพ่อกอล์ฟมาเลยอ่ะ
เหรอ
เข้าบ้านตลอดเลยอ่ะ
เหรอ
เข้าบ้านตลอดเข้าบ้าน
เข้ามาแล้ววิ่งเลย
เข้ามาแล้ววิ่งอ่ะ
วิ่งมาหาพ่อเลย ชนโต๊ะตุ้มเลย
ก็วิ่งก็วิ่งอ่ะ
เจ็บไหมคะ
วิ่งอ่ะ
เจ็บไหมคะ
วิ่งก็วิ่งอ่ะ วิ่งนั่นอ่ะ
น้องเจ็บไหมคะ
ก็แต่
เลือดไหลไหม
เลือด
ไหล
เลือด
แล้วอาเกมดูหน่อยสิ ให้อาเกมดูแผลหน่อยสิ เป็นยังไงมั่ง แล้วคุณหมอว่าไง ฮะ
ว่าง
คุณหมอว่าไง
ว่าแบบนี้โดนรุ่นไหล
ฮะ
เลือดไหลเดินทาง
เลือดไหลเลย
เลือด
เลือดไหลร้องไห้เลย
ร้องไห้เลย
คงไม่ได้ยินเสียงพ่อกอบอะ เสียงพ่อกอบมาเข้าบ้าน
เสียงพ่อก๊อฟเข้าบ้านมา แล้วน้องวิ่งเลย วิ่งไปชนโต๊ะตุ้มเลย
ตุ้มตุ้ม ตุ้มตุ้ม โดนตัวตลอดเลยอ่ะ
หันหน้ามาหน่อยชิ ยิ้มหน่อย ยิ้มสวยๆ แล้วไปให้คุณหมอทำแผลให้
แล้วพี่ก็วิ่งด้วยอ่ะ พี่ก็วิ่งด้วย วิ่งชนตัวตลอดเลยอะ แล้วทีก็วิ่งแหละ ดูแลด้วย
น้องไปไหนมา ไปรับอาเกมมา ไปรับอาเกมมาใช่ไหม เออคุณปู่งูอยู่นี่ คุณปู่งูอยู่นี่
อะไร อะไร อะไร
ลมจะไปแต่อย่า
ตลาด
ไปบ้านน้องถึงบ้านน้องแล้ว
คืออะไร
ไปถึงบ้านน้องแล้ว
ที่นี่ที่นี่บ้านใคร
บ้านน้อง
ระวังลูกระวัง ลูกมันกัดน้องเลย จับมือเดี๋ยวจะล้มไม่เอาเดี๋ยววิ่งไม่ได้ล้มเข้ามาจับมือ มือเก็บ เอาปืนรถก็สกปรกขนาดเลย เอาน้องขึ้นนั่งเลย โอ้ยเจ็บมากเนี่ย น้องคนเก่งเหรอ หยุดไม่ต้องไปทำนู่นทำนี่ของอาเกม อาเกมไม่รับน้องนะ ไม่พาน้องมาหาคุณหมอนะ
ไม่รับเหรอ
ค่ะ
ทำไมไม่รับอ่ะ
แล้วถ้าน้องซนๆนะเกมก็ไม่รับ นะเกมก็ไม่เอาคนซนๆขึ้นรถไงคะ น้องดื้อไหมคะ พูดด้วยสิ ไม่ดื้อค่ะ <laughs> น้องไม่ดื้อค่ะพูดบอกอาเกม
ไม่รู้ค่ะ ค่ะ
นั่งดีๆนั่งดีๆหาแล้วเนี่ย
วัน
เออ
ไฟตึง คนค่ะ
อืม
ยืนอยู่สักไกลเลย
น้องทานข้าวหรือยังคะ
ทานแล้ว
จริงหรือเปล่าทานข้าวกับอะไรคะ
กับมะละกอ
กับมะละกอ ใช่ ทานข้าวกับมะละกอได้ยังไงมะละกอทานเล่นๆเฉยๆเป็นผลไม้เฉย
มะละกอ กินข้าวก่อนน่ะ
ๆเหรอ
กินมะละกอก่อน
อืม
มะละกอ มะละกอ กะ กะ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  กับละกอ กับละกอ กะ
คิดว่าพี่เล็กมาขายของ มาดูเนาะ
แม่ว่า จะไปเอา เล็กว่ะลูกมาม้าแม่ยังได้ออกไปเดียว
แล้วที่ไหนเนี่ย
บ้าน เศษเล็กที่มันเหลือนะกะที่จะมาแปลงซี่คันใดขึ้นพอหน้าเนี่ยกะมันผูกมือ โดนมันแปลงให้ก่อน
เพราะว่าเป็นพี่น้องเล่นเกม เป็นพี่น้องนี่
อ๋อ
เป็นชวนซื้อนมบอกว่าอ๋อ
กินนมวันนี้อยู่แล้วนี่
ว่าคนนี้แม่
ใจคนละเจ้าเนาะ
ไม่มีกิน บอกว่าน้องไม่ได้กินนมนี้น่ะน้องกินนมนี้ที่คนพอ ไม่เป็นไรเล่นเกมหน่อยนะคะเดี๋ยวพี่มีของขวัญให้
กินนมนอนเลยค่ะ
ไปไปนอนลูกไป
ง่วงละ
แล้วยาเอายาอัน
ให้ลูกเปิดได้ล่ะ
หลานกินข้าวได้ยังนี่
ได้ละ
พอกินได้กิน พระเจ้าจะป้าไปกินข้าวมันไก่ที่ร้านนั่นกะเสียบนปิด
นี่มันหันหูปอ่ะ เอ็ม หูปมันหันออก
วนไปหาข้าว
หาว่า เอาละเอานมให้หลานแม่
ปีกหมา
จะกินแล้วนะ หาว่าน้อง
กินกับขนม ขนมไข่
น้องจะน้องจะน้องกินข้าวแล้วข้าวกับอะไรลูกกินข้าวกับมะละกอ บอกว่าไม่ใช่มะละกอเป็นผลไม้กินเล่นเฉยๆ เร็วเร็วเร็วมาทำยาให้คุณปู่ดูหน่อย
ไข่อันมันมันเปิดเข้าพลอยหัว
เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว
เขาเขาจะเอาเล็กเข้าซุกแล้วก็ล็อก
ได้
เกมพอล็อก
เอาเอา
เล็กเขาเสียบเข้าไปแล้วก็ พอแหมไข่แล้วก็ ฮักเล็กงอ
นี่หันแล้วกัน
หันแล้วลูกกับลูกเปิดให้พอรู้น่ะ
อืมตรงหลังๆนั่นแหละ
อ๋อบ้านเวียงปะเป้าเหรอ
เจ้า
อันใดอันใด
มันได้ลูก บ้านใหม่กะต้องปูน
บ้าน
ลุ่มปูนบนใหม่
ปูน
กะ
อันบ้านนั้น
หลังแกใจอะละวะรู้อ่ะ
สองหลังเออสองจันก็นะแต่อ่ะเนาะ
อ่า
แต่ว่าอันเก่า
เก่าละ
เก่าเก่า เดี๋ยวเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันจะหกให้เดี๋ยวแม่
ป้าก็หันแล้วแล้วเด้อ
อันนี้เอาปูนโมะอย่างมันอ่ะป่ะโมะที่ก้ามยันกะ
เจ้าป้าไป ป้าไปแวะ ป้าไปแวะอันนั้นกะ
กับยันห้องว่าโมที่ไอ้ลวดหนามมันที่
หมด
เป็นเสาธรรมดานะ
มา
เสาเสาธรรมดา
ตัวเอง
เก่าเก่าเปิ่น
พี่กุ้งพี่เอนั่น
เออเสาเก่าเสาใหม่อ่ะ
กันแล้วนะคะดื่มดื่มไอ้นั่งก่อนน้ำก่อนลูกน้ำก่อนลูกน้ำน้องน้ำจุ๊บจุ๊บ
ถ้าเล็กคนชุบได้
จุ๊บจุ๊บหันหน้าไปทางอาเกมนั่น
ถ้าเสาอัดแรงนั่นมันตรงนี้อ่ะ
จุ๊บ
เก่งจังเลืย
อ ม
แต่เมื่อกี้น้อง น้องว่าไงนะน้องน้องได้ยินเสียงรถพ่อก๊อฟมา
มันหลอกหมดกะ
วิ่ง ชน
หลอก
ตีด้าน
โต๊ะ
หมดเลยอะ
ไอ้เกมมาถ่ายวิดีโอ
ตีด้านเลยนะ
เออ
อ๋อ
มันมีสองแปลงอ่ะ
เออ
พี่พยาบาลบอกว่าโอ้ให้ได้สักสิบคนหน่อยอย่างนี้นะว่ะบางล้อหรอบางคนได้ง่ายอย่างสักอย่างเตื่อยว่ะ
น่ะกะ
ไอล่ะ
ให้อย่างเดียว
ว่า ยังหมอบอกคือขึ้นเตียงให้แล้วมันได้ง่ายอย่างสักอย่างไอ้นี่มาตรวจได้นี่ก็ให้ไอ้นี่
เรากำลังจะไปไหนกันคะ
รักเธออยู่ตรงนี้จากที่ฉันหายใจ ชีวิตฉันต่อจากนี้ไม่อาจจะรักใคร ได้โปรดให้ฉันดูแล จะอยู่ตรงนี้จนวัน สุดท้าย
เออ
ฉันไม่รู้ จะขอไม่รัก ใคร ความ
เนี่ย
คุ้นเคย มันเกิดในหัวใจ ทุก เวลาเธออาจไม่รู้เธออาจไม่คิดทุกสิ่งในวันนั้น
เออ
ทำให้ฉันรักเธอ ทั้งใจ จากที่ขอดูแลก็พอ ขอแค่ใกล้เธอมากกว่าใคร ในวันนี้ไม่พอกับใจ ที่ต้องการ จากที่ขอดูแลแต่ตัวอยากเอาหัวใจเธอฝากที่ฉัน เธอไว้ใจ กัน ได้ไหม จะขอยืนอยู่ตรงนี้ จากที่ฉันหายใจ จะขอยืนอยู่ตรงนี้ ดูแลเธอเรื่อยไป ไม่ให้เธอมีน้ำตาไม่ว่าปัญหาเข้ามา เท่าไหร่ จะรักเธออยู่ตรงนี้ ที่ฉันหายใจ ชีวิตฉันต่อจากนี้ไม่ อาจจะรักใคร
ต้องต้องเทเอาแล้วแหละไอ้กะข้างตั้งหลังของห้องน้ำปุ่นอ่ะที่มันย่ามันแซมน่ะกะ
เออ เออเออ
เอาออกมันเสี่ยงเสี่ยงก่อนนะกะ
เออ นั่นน่ะ อ่ะยิ้มหน่อย ยิ้มมองกล้องหน่อย มองกล้องนิดนึง
น้องเก่งนะ
มองกล้องว่า
น้องเก่งทุกคนยุ่งน้องนะ
มองกล้องดิ อุ้ยกินดุยดุย
วันวันอังคารลุงเขากลับกี่โมงเหรอ
แรงว่ะ
อ๋อมาแรงหมดละนึกว่าเจ้า
แรง เที่ยว สี่โมง เที่ยวสี่โมงกะ ไปถึงพูดห้าโมง ลุงแต่ น้องพัดกับ แม่ย่าอันกะ เข้าบ้านอ่ะลุงก็ลวดไป อุดรธานี ไป
โดดเลยมันได้เข้าบ้านเลย
หนองคายมันได้เข้าบ้านอ่ะขึ้นเครื่อง หกโมง โอ้กินหมดเลยอ่ะแม่ย่า บ่เออแหมกับหู้ไหนเนอะ
<laughs> กินยาคู่หำขวด
โอ้
โอ้โห
โอ้ หมดเลย
โอ้โห
โอ้ หมดเลยอ่ะ
ป้าก็เคยไปแล้วอะ
กะ
โอ้โหนะเคยก่อน
เคย
เคย
เคย เออ
ตึง ตึง ตึง
เอา action